อ๋อสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ งานเปิดตัวของ vivo V5 plus กำลังมันกับการฟังเพลงเลยทีเดียวฮะ ตัวนี้นี่นะครับมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของกล้องหน้าฮะมีกล้องหน้ามาด้วยกัน 2 ตัวด้วยกันนะครับกล้องตัวหนึ่งเนี่ย 20 ล้านพิกเซล และอีกตัวหนึ่งเนี่ย8ล้านพิกเซลครับมาพร้อมกับวัสดุที่ดูพรีเมียมมากๆ หน้าจอ 5.5 นิ้วเป็น Full HD ด้วยนะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับเปิดราคามาน่าสนใจมากจริงครับ 13,990 บาทเท่านั้นเอง คือแพงมากกว่าตัวที่เป็น vivo v5 นะครับ ตัวนั้นมัน 8,900 ขยับขึ้นมาตัวนี้ได้ Ram 4 GB ROM 64 GB ด้วย แน่นอนวันนี้ผมจะต้องเอาเครื่องนี้กลับไปรีวิวนะครับ รอติดตามทาง Bump Up IT ได้เลยครับ
Vivo V5 plus coming. Enjoy the party. Thank you, everybody.
และนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะของ vivo Smartphone Vivo V5 Plus นะคะ Dual Camera ค่ะ คือหัวใจของ vivo V5 plus รุ่นนี้นะคะ กล้องหน้า เป็นเขาเรียกว่าน่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่ในยุคนี้ เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยความคมชัดเยอะจริงๆ อย่างที่เฟื่องบอกไป 20 ล้านพิกเซลนะคะ ก็เป็นเลนส์คู่ตัวแรกของโลกด้วย จะทำให้การเซลฟี่ของคุณเนี่ย เหมือนถูกถ่ายด้วยกล้องมืออาชีพเลยทีเดียว ซึ่งสังเกตมีหลากหลายชิ้นเลนส์นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย vivo เขาก็ได้ร่วมมือกับทาง Sony ด้วย ที่ทำให้เซ็นเซอร์ตัวจับภาพ Sony IMX 376 ออกมาในรุ่นนี้ด้วย มีความละเอียดสูงอย่างที่บอกไป 20 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงหรือ aperture เนี่ยนะคะอยู่ที่ f2 แล้วก็มี 5 ชิ้นเลนส์ด้วยกันค่ะ
ถือว่าเป็นมือถือที่มีความน่าสนใจสำหรับสาวๆที่ชื่นชอบการเซลฟี่นะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆจริงครับ ติดตามชมรีวิวเต็มๆทาง Bump Up IT นะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ